สวัสดีครับ เอฟ ซี ฮานอยที่รักทุกท่านครับ เอฟ ซี พอพารวยครับ กลับมาพบกันเช่นเคยครับแนวทางตัวเลขการเสี่ยงโชคสลากกินแบ่งรัฐบาลเพื่อนบ้านเนาะทั้งฮานอยลาวพัฒนาและหุ้นรอบต่างๆจันทร์ถึงศุกร์นะครับ พบกับในรอบของวันศุกร์ที่หนึ่ง เดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ วันศุกร์สุดท้ายของสัปดาห์แต่วันเป็นวันที่หนึ่งของเดือนใหม่เนาะ นะครับอ้าวก่อนจะพบแนวทางของวันศุกร์ที่หนึ่งเรามาสรุปแนวทางของวันที่สามพฤหัสที่สามสิบกันครับใครเฮงใครปังทั้งสี่หน่อย ห้าม ก็มาลุ้นกันมาดูกันครับ ฮานอยปกติครับสี่สี่สามล่างเจ็ดสองฮานอยพิเศษครับหนึ่งศูนย์หก ล่าง หกห้านะครับหนึ่งศูนย์หกแตกสามตัวนะครับให้สามตัวไว้นะครับ ฮานอยปกติแปดสามเก้าครับ ล่างเจ็ดสองลอกการบ้านมาจากพิกระเพาะกิจเลยนะครับอ้าว วี ไอ พี ปิดท้ายครับโจรหกร้อยนะครับล่างหกหนึ่งนะครับศูนย์ศูนย์มานะครับศูนย์ศูนย์มาเนาะ แต่จริงๆชอบห้าห้าแต่มันมาศูนย์ศูนย์เนาะอ้าวแต่ ในกลุ่มก็ให้ไปอยู่นะ สองสองกับศูนย์ศูนย์เนาะ วี ไอ พี นะครับ หกหนึ่งก็มาคู่นี้นะฮะนะเด่นศูนย์ก็มานะครับ วี ไอ พี นะครับ ก็ปังปุริเย่ไปเนาะส่วนปกตินี้ให้ตัวไหนครับ ให้ ชุดนี้เนาะ และเน้นให้ตัวเน้นด้วยเก้าสามเนาะปกติในกลุ่มเฮงไหมปังไหมนะครับ เฉพาะกิจในกลุ่มแอดมินให้อะไรครับ เจ็ดสองนะครับตรงๆนะครับ ถูกหรือเปล่าเฮงหรือเปล่าไม่รู้แต่ให้เจ็ดสองตรงๆนะครับอ้าวไม่ว่ากันเนาะ ส่วนพิเศษครับ หก ห้านะครับห้าก็มาเด่นห้าเนาะอ้าวเฮงปังกันไหมพี่น้องสี่สามก็อยู่นี่เนอะ นะครับอ่ะ แม่มีเฮงมีปังกันไปเนาะอ้าวพี่น้องก็สี่สามศูนย์หก หกห้าสามเก้าศูนย์ศูนย์และหกหนึ่ง ห้ามพลาดครับวันที่หนึ่ง ทั้งลาวไทยและสีน้อย มาดูแนวทางของวันศุกร์ที่หนึ่งเดือนเจ็ดกันนะครับ วันศุกร์นี้จะมีทั้งหมดโอ้ โหยในรอบวันศุกร์นี้เยอะมากนะครับ ก็ต้องวางแผนดีๆนะครับชอบรอบไหนค่อย ไปใช้งานกันเนาะว่าจะเป็นทั้ง สีน้อยนะครับลาวพัฒนานะครับแล้วก็ไทยออมสินเนาะรวมไปถึงหวยหุ้นรอบต่างๆนะอ่ะ แนวทางสีน้อยนะครับและลาวพัฒนานะครับ สีน้อยเด่นเบิ้ลให้เก้าเก้านะครับเก้าเก้า หกหกนะตีลังกาหกไปด้วยแล้วก็ห้าห้านะครับ ตัวที่ชื่นชอบก็ติ๊กให้เน้นให้ไปแล้วนะสลับสีน้อยนะครับ เด่นรอบ น่าจะปังปุริเยอยู่นะครับ ชุดกันก็มีหนึ่งศูนย์หนึ่งกับเจ็ดสามนะครับ อันนี้เขียนบ้าๆไว้บอๆไว้นะครับแปดสี่ศูนย์ไป วี ไอ พี อะไรเงี้ยชุดสามตัวก็ จับเลขไหลให้นะครับเช่นเคยเหมือนรอบเมื่อวานเนาะ ส่วนชุดนอกตารางก็เช่นเคยครับตัวที่ชื่นชอบก็ติ๊กให้เน้นให้แล้วนะครับกันสามสามเจ็ดเจ็ด สายเบิ้ลนะครับ แล้วก็กันสี่ศูนย์เนาะนะครับ ลาวพัฒนานะครับลาวพัฒนาสี่ตัวให้เก้าห้าสามสามนะครับ ส่วนสองตัวก็ลองดูครับมีสี่ชุดนะครับ ก็ชอบทุกตัวไม่เน้นนะครับชุดสามตัวก็วางให้นะครับลองดูนะครับ หรือสิ่งอื่นใดนะครับเดี๋ยวจะหาว่าไม่ให้เนาะอ่านะครับ ก็ให้อยู่นะ ลองดูนะครับอะไรก็เป็นไปได้นะครับ ไทยออมสินเม็ดเดียวนะครับ ชุดเม็ดเดียวให้ไปเลยนะครับเม็ดเดียวคือหนึ่ง วิ่งรูดหนึ่งเลยนะครับ นะแต่ตัวกันมีห้าสามสามห้ามายุ่งด้วยแล้วก็ห้าสามสามห้าแล้วก็สามหนึ่งเนี่ย เน้น พิกัดล่างเนาะออมสินให้กันหกศูนย์ห้าเนาะจริงๆมัน ห้าหนึ่งห้านะ สี่หนึ่งห้านี่ออมสินชอบอยู่หนึ่งห้าเนาะนะครับชุดสามตัวก็ตามนี้ครับ ผิดพลาดขออภัยนะครับยังไงก็เฮงๆปังๆครับขอให้ถูกหวยรวยเงินทุกท่านครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ